ที่ผมนะคะทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ นี่หยดลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็นวดเบาๆมาจะทาตรงไรผมตรงนี้นะ
นวดนวดเร็วมากเลยนะ
เย็นไหมคะ
เย็น
เย็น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 หอมไหม
มันเย็นนะ
หอมด้วย โอเค ด้านหน้าเห็นไหม ถ่ายข้างๆจะเห็นชัดเลยจะมีลายผมเล็กๆขึ้น เยอะพอสมควรเลย ส่วนด้านนี้ก็จะมีตรงนี้นะ ที่จะเป็นลายเล็กๆ เห็นไหม ลายเล็กๆขึ้นเต็มเลย คิ้วค่ะ งานคิ้วก็มา จากที่แม่ๆรู้ๆอยู่แล้วนะคะ ว่าอัญชันนะคะจะช่วยให้ผมดกดำนะคะ แล้วก็เงางามเนาะ ตัวนี้มีส่วนผสมหลักของอัญชันเลย แล้วก็ยังมีส่วนผสมของชาแล้วก็สนนะคะ เป็นชาเขียวด้วย แล้วก็ถั่วเหลืองผิวดำ รวมถึงว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ